สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า นะคะ วันนี้กลับมาในส่วนของการหยิบไพ่อีกแล้วนะ มาถามกันนะว่าความรักในครั้งนี้เนี่ย คนที่เราคบหาดูใจอยู่เนี่ย เขาอะแอบหึงเราบ้างหรือเปล่านะคะ เขาจะแอบหึงหวงเราบ้างหรือเปล่านะคะ ลองมาดูกันนะคะ กติกาเหมือนเดิมนะคะ มีไพ่ห้ากองนะคะ ให้ท่านผู้ฟังเนี่ยค่ะ ดูเปลือกหอยแล้วชอบอันไหน เห็นแว็บแรกชอบอันไหนก็เลือกอันนั้น หรือจะลองไปนั่งสมาธินับหนึ่งถึงสิบก่อนก็ได้ แล้วกลับมาใหม่มาหยิบก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ดีไม่ตรง อย่าไปเชื่ออะไรมากมายขนาดนั้นนะ อันนี้ก็เป็นการหยิบ ทั่วๆไปนะคะ โอเค มาดูกัน ใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กับเปลือกหอยอันนี้นะคะ ถามว่าคนที่คุณแฟนคุณเนี่ย หรือว่าคนที่คุณ ชอบศึกษาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาหึงคุณบ้างหรือเปล่านะคะ อันนี้ค่อนข้างจะชัดนะ เอ่อ ไพ่ ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ชุดใหม่นะคะ แจงไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่เดวิลนะคะ เข้าใจว่าเขาน่าจะหึงคุณ แต่ไพ่เดวิลเนี่ยมันมาพร้อมกับความสัมพันธ์แบบ สองสาม คนในความสัมพันธ์นะคะ บางทีการหึงของเขาเนี่ย มี แต่เขาก็อาจจะไม่ได้โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นึกออกไหม เนื่องจากเขาก็อาจจะไม่ได้โสดจริงๆจังๆ เขาอาจจะมีใครอยู่ แต่เขาก็มาตามหึงหวงคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ สำหรับไพ่ชุดนี้นะคะ มันเหมือนกับการแสดงออกอาจจะเยอะจนคุณสังเกตได้ก็ได้นะ ได้ไพ่เดวิลเนี่ยค่ะ อ่ะ มาต่อกองที่สองนะคะ กองนี้นะ ใครเลือกอันนี้ เขาหึงคุณไหม <laughs> มันจะเป็นไพ่อีโรติกนิดนึงเนาะ เออ อย่าว่ากันนะคะ สามถ้วยเกิดขึ้นนะคะ ถามว่าหึงไหมเนี่ย แจ้งว่าอาจจะมีหึงอยู่บ้าง แต่ว่าทำเนียนนะ ตีเนียนอาจจะแบบ เฮ้ย ไม่ได้ใส่ใจขนาดนั้นนะคะ ก็มีความหึงแต่พยายามกลบเกลื่อนนะคะ มันจะต่างกับไพ่เดวิลนะ เหมือนกับว่าเฮ้ยหึงแล้วแบบเห็นชัด แต่ว่าถ้าเป็นแบบสามถ้วยเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ย หึงแต่พยายามซ่อนเอาไว้ ทำแบบเฉยๆ สบายๆ เหมือนเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยมากกว่านะคะ กล้องที่สามนะคะ ไพ่สำรับนี้ค่อนข้างอีโรติกนิดนึงเนาะ คิดว่า YouTube คงไม่ดึงออก อันนี้หึงไหมเอ่ย สิบถ้วยนะคะ ไม่คิดว่าหึงนะ สิบถ้วยเนี่ยเหมือนเขาจะไว้วางใจคุณค่อนข้างจะเยอะอะค่ะ เขาจะเห็นคุณเป็นเหมือนคนในครอบครัว เขาจะแบบรักคุณเหมือนคุณเป็นแบบสามีภรรยา เป็นพ่อแม่ เป็นลูก เป็นคนในครอบครัวไปแล้วอะ ก็ไม่คิดว่าเขาจะมาตามราวีหรือว่าหึงอะไรคุณขนาดนั้นนะคะ ถ้าถามแจงแจงว่าเขาไม่น่าจะมาหึงคุณนะ เพราะเขาไว้วางใจคุณแบบเนี้ยมากกว่านะคะ และกองที่สี่นะคะ อันนี้ได้ไพ่ The Sun ขึ้น The Sun มันเป็นไพ่ดีที่สุดเนาะใน เจ็ดสิบแปด ใบ ถ้าถามว่าหึงไหมคงไม่หึงอะ่ะ คือเขารักคุณ เขา เขามองคุณแล้วมัน มันบวกอะค่ะ มันเป็นอะไรที่เห็นแล้วแล้วก็บวกบวก เขาไว้วางใจคุณอะไม่ใช่แบบ เฮ้ย เนี่ยจะต้องแบบไปทำอะไรอะไรยังไงมากมายหรือเปล่า น่าจะไม่ใช่อย่างนั้น เขามองมาที่คุณคือเขาเห็นแสงสว่าง เขาเห็นความดี เขาเห็นว่าคุณเป็นคนดี จิตใจดี ไม่น่าจะแบบเฮ้ยหึงหวงตามราวีแบบเนี้ยไม่ใช่นะคะ ก็คิดว่าเขารักคุณแบบที่คุณเป็นมากกว่า ไม่ใช่เป็นการที่แบบเฮ้ยจะมาตามอะไรต่างๆนานาแบบเนี้ยไม่น่าจะใช่นะคะ และกองสุดท้ายนะคะ เขาจะหึงเราไหม สามดาบ แจงก็ไม่ได้เปิดไพ่ทุก อ่า หมายถึงว่าดูทุกหน้าเนาะ ดูแบบอีโรติกมากเหมือนกันนะเนี่ย ไพ่สามดาบเนี่ย น่าจะหึงมากเหมือนกันนะ สามดาบปกติเป็นไพ่อกหักเสียใจใช่ไหม ก็ถ้ามองแล้ว ถ้าเปิดแล้วแบบเป็นไพ่แง่ที่ค่อนข้างจะลบนะ ในช่วงใน ในตรงนี้ก็จะแบบไพ่สำหรับที่หนึ่งกับที่สาม ที่ห้า ขอโทษที หนึ่งกับห้านะคะ แต่อันที่สองเนี่ยก็อาจจะแบบหึงแต่มีความแบบกบเกลื่อนนะคะ แต่ว่าใบกองที่ห้าเนี่ย หึงมากเลยอะ หึงจนแบบรู้สึกว่าอยากจะเลิกกับคุณเลยก็ได้ซ้ำนะ แบบ มาตามเยอะเกินไป อาจจะแบบคุณก็ต้องระวังตัวนิดนึงนะ บางทีเขาหึงมากเกินไป มันทำให้เขาแบบเอ้ย ไม่อยากจะยุ่งแล้วแบบนี้ก็ได้ ก็ต้องระวังตัวนิดนึงนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ เดี๋ยวแจงไปก่อนนะ ใครสนใจเรียนดูดวง หรือว่าดูดวงส่วนตัว ตอนนี้แจงมีโปรโควิดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และฝากเอาไว้เผื่อใครมีลูกหลานอยู่บ้าน ส่ง เอ่อ มันจะมีเพจที่แจงฝากเอาไว้ค่ะ เรียนเลขออนไลน์ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วทดลองเรียนฟรีนะคะ สำเร็จ สำเร็จ <laughs> สำหรับเด็กอนุบาลจนถึงปสามนะคะ ลองไปดูใต้คลิปแจงที่คอมเมนต์ได้ หรือว่าจะติดต่อมาที่แจงก็ได้ เดี๋ยวแจงให้ข้อมูลไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ